เล่นน้ำหน้าปากซอย
โอ้โหยิงละโอเค ยิงกันสองคนอ่ะ ถ่ายละ ยิงไหม
อย่ามาฉี่
ตอนนี้รถไม่มีวิ่งเลย
จะโดนมาก็จะตีใส่รถตี
เล่นกันอยู่สองคน
อย่า มา
ชิด เอ้ยอเล็กครับอเล็กหันหน้ามาหน่อย เฮ้ยทำอะไรเนี่ยอเล็กทำอะไรอเล็กทำอะไรหันหน้ามาหน่อย
มาใจมามาใจมา
อ่ะหันหน้ามาหน่อย โอ้ย มีรถไหมครับเนี่ย มีรถไหมครับ
นี่ครับฉี่ใส่กล้อง้ซะเลย
โอ เฮ้ยใครแกล้งเนี่ยใครแกล้งเนี่ย รถมาแล้ว
รถมันไม่มา
รถจะไม่มา จะฉีดแต่เข้าบ้านอย่างเดียวกัน
เอาโดนอะไรเหรอ ขอโทษครับ
<coughs>
มือถือมันมีเปียกน้ำ
ฉีด โอ้ใครเล่นเนี่ย อ้าวไปโอ้โหฉีดแต่เข้าบ้านกันอเล็กฉีดไปถนน
ตอนนี้เลือดออก
โดนอะไร
วันนี้นะครับเราจะมา เล่นสงกรานต์ดูเล่นเขาเล่นน้ำสงกรานต์กันครับดูสิครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
เราอยู่ที่อยุธยานะครับ
โอ้โหโอ้โห อือฮือ
ไม่มีครับตอนนี้เสียใจ สวัสดีครับวันนี้เรามาที่อยุธยานะครับเป็น ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้านข้างนะครับตอนนี้ก็มีการเล่นสงกรานต์ กันเยอะแยะเลยแถวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะจุดเริ่มต้นนะอยู่ที่วัด อะไรวะ เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้เย็นเลย เปียก เกาะคุณนะวันนี้
นี่จักรยานเปียก
ไปเนี้ย เรียบร้อยแล้วยังไงก็เปียก อะไรลองซูมดูรอบๆข้างนะครับเยอะแยะเลยครับ
นี่คือ
เดี๋ยวส่งต่อให้น้องอลันภาคต่อนะครับ ตอนนี้จับกล้องอยู่
ก
อะชูโยนไป
ทุย
เอาต่อดิ
นี่นะครับ เราอยู่ที่วัดนะครับ
เดี๋ยวเปิดกระจกฟังเพลงนะครับบรรยากาศ
ฟังเพลงกันไปก่อนนะครับ
เสร็จแล้วทำความสะอาด
เสียงดังมากเลยทุกคน โว้
ไปยืนหลังไม่ล่ะลันมีชุดไหมกี่ชุด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
น่าใส่เสื้อได้พอดี ดินสอพองสัก ขันนึง โอ้นี่เมากันหลังนะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ข้างหน้าเยอะอลันติดมือบะ What's up
ว้าว ว้าว
ของเรามันรถเปล่าเขาเล่นกับ รถอะอลันข้างหน้า ซูมหน่อยครับข้างหน้าซูมตูดเสื้อดำหน่อยเต้น <laughs> กำลังมันนะข้างหน้ากำลังมันกันอยู่
เดี๋ยวสู้ไม่เห็นตูดเขาเลยนะครับ
Dude, crap! โอ้กำลังได้ที่
โอ้ยดูเพลง
ให้ซูมไปขนาดนั้นไปเถอะไปดูบรรยากาศอื่นเถอะ ไหววะลัน ซูมนานแท้ เราดูท่าเต้นกันเถอะดูวิวรอบๆอ๋อรถคันนี้น่าจะมันมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใส่เสื้อกล้ามซะด้วยนะครับ
เล่นกัน
เดี๋ยวน้ำหมดก่อนนะ เก็บไว้ก่อนลูกเก็บน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวเข้ามาค่อยฉีด เดี๋ยวเข้ามาแล้วนั่น เดี๋ยวเขาก็จะมาแล้ว โอ้ใส่นาฬิกาเท่จัง มาแล้วอเล็กอเล็กมาแล้วอเล็กมาแล้ว
Oh my god!
อเล็กข้างหลังเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาหนีเดี๋ยวเขาหนีเร็วเร็ว
ใส่ตัวล่อใส่ตัวล่อ
อุ้ย
โอ้ย
เจ็บไหมล่ะลูก เจ็บไหม ดูสิมาแล้วมาแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยเต็มหน้าโอ้ ทาแป้งหน่อย ทาแป้งหน่อย โอ้โหมันเลยทีนี้ดู
เหนื่อยเปล่า ถอดนาฬิกาไหมครับมาม่าถอดให้มา
จะมาแล้วอเล็กจะมาแล้ว
ฉี่ใส่มือตัวเองอีก เก็บยังเก็บอาวุธหรือยัง เก็บอาวุธหรือยัง
หนีก่อนเราไม่ไหวแล้วหนีก่อน โอ้ยโดน ไปแล้ว
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
สู้ไม่ไหว
ล้างมือล้างมือก่อน เร็ว
ไม่กลัวไปแล้วครับบ๊ายบาย
เอาเข้าไปแล้วลูกอเล็กเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยววนมาอีก ไม่เดี๋ยวเขาวนออกอเล็กมาแล้วมาแล้วลูกเดินออกไปเดินออกไป
ล่อไม่โดน
มาแล้วมาแล้ว เอามาทางนี้
พี่นันโดนจีด
เหรอ เอ๊ะเขาไปไหนหนนเขาวนจักรยานอยู่นู่น
อะไรครับโอ้โหมือฉีดแล้วเนี่ย โอ้โห สุดรอฉีด ไม่กลัวไม่กลัวจะถีบหนีแล้ว
นี่ทางนี้ทางนี้เห็นไหมเอา
กำลังไปเป็นบูธ อะไรนี้คันหลังแล้วนะ ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว เอาแล้วไปฉีดไกล
โอ้โห
แล้วไม่ฉีดใกล้ๆ โดนไหมน่ะเล็ก โดนหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
นี่คนนี้จอดรออยู่เห็นไหม
รอแล้วไม่โดนยังไงก็ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนไปแล้ว
ฉีดใส่หน้าเลยลูก
ไม่โดนไป
อเล็กมาแล้วมาแล้วนี่
เฮ้ยไม่โดนยังไงก็ไม่โดนโอ้โหเต็มเต็ม โอ้โห เปียกหมดแล้ว สงกรานต์ปีนี้
เขาจะไปแล้วลูก
ยังไงก็ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน <laughs> ไปแล้ว
เหนื่อยไหม เดี๋ยวล้มนะ เอาไม่ฉีดทิ้งทำไมล่ะไม่ฉีดใส่คนล่ะ น้ำหมดยัง เอ๊ะน้ำหมดแล้วเนี่ย อ้าวไปฉีดทิ้งอีกแล้ว เอาเข้าไปแล้วลูก <laughs>